พี่ๆคะ อีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่เจ็ดนะคะ ที่ตลาดเขียวจ้า ที่โชว์นี้นะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ พี่ๆ ลายนกยูงคู่นะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำยาค่ะ ดูจะทื่อๆไปนิดนึงใช่ไหมคะ ส่วนผืนนี้จะเป็นเครือสมอนะคะ แล้วก็ทอเป็นดอกชบาค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ทอ เอ้ย เครือสมอค่ะ ทอลาย เอา เอามัดหมี่มาทอค่ะ สีฟ้านี้ก็สวยนะคะ พี่ๆ เครือสมอเหมือนกันค่ะสีชมพูพื้นน่าจะเป็นพื้นน้ำตาลมากค่ะ ดอกสีขาวเป็นดอกชบานะคะ ลายดอกชบา เป็นยังไงบ้างคะผืนนี้ ถูกใจไหมคะสองผืนนี้จะมีเจียนะคะ ผืนนี้จะเป็นออกลายแดงนะคะ ส่วนนี้ลายโฮลปรอกค่ะ ฝีมือการทองดงามนะพี่เนาะ เป็น เป็นแนวตรงเลยอะค่ะ นี่เป็นสีตะกอค่ะ ร้อยดาวนกยูงค่ะ ส่วนสีเขียวๆนี้นะคะ พื้นเขียวนี่เป็นลายนางสนมจ้ะ สองผืนนี้นะคะ ใช้ใช้เครือเป็นอัมพรมนะคะ พี่ๆ แล้วก็เนี่ยอัมพรมแบบนี้ค่ะ เครือเป็นแบบนี้ แล้วก็ เอ่อ เอามัดหมี่มาทอค่ะ เป็นด้านบ้านพุ่งอะค่ะ ลายก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นเส้นขาวๆของเครืออัมพรมอะค่ะ ค่ะ มีเจียนะคะ สีก็แบบในคลิปนี้เลยค่ะ พี่ๆสีจริงนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เป็นลายน้ำไหลค่ะ พี่ๆ มีเจียเหมือนกันค่ะ เป็นเครืออัมพรมนะคะ สวยไหมคะพี่ๆ เครืออัมพรม แล้วเอามัดหมี่มาใช้เป็นไหมพุ่งค่ะ ส่วนอันนี้เป็น เอ่อ ทอ ก้นหอยค่ะ ทอก้นหอยสีม่วงค่ะ กว่าจะนึกได้ เดี๋ยวกางให้ดูนะคะพี่ๆ ก้นหอยผืนนี้ลายเป็นลาย ลายอะไรคะ ลายโคม โคมเล็กๆอะค่ะ เต็มผืนนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ลายก้นหอย แต่ผืนนี้จะมีเจียนะคะ มีเชิงบนกับเชิงล่างค่ะ สีม่วง ม่วงน้ำเงินหรือเปล่าเนาะพี่เนาะ ส่วนนี้เป็นเครือสมอนะคะ ทอสองตะกอค่ะพี่ๆ พื้นน้ำเงิน ลายผสม เดี๋ยวเรามาดู ผ้าที่เป็นเครือ เครืออัมพรมนะคะ เนี่ย เดี๋ยวน้องเขาจะกางให้ดูนะคะ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเครืออัมพรมนะคะ เป็นลาย เดี๋ยวเรากางดูให้หมดก่อนดีกว่านะคะ สีส้มแดงจะเป็นลายพญานาคค่ะ ตรงกลางจะเป็นลายหลอดไฟนะคะ เห็นไหมคะ เครืออัมพรมมีขาวๆค่ะ นี้เป็นลายพญานาคค่ะ เชิงเป็นต้นสนนะคะ เดี๋ยวกางให้ดู ผืนนี้จะมีหน้านางค่ะ ท้องผ้าเป็นสีแดง เชิงก็สวยนะคะพี่ๆ นี่เป็นลายสร้อยดอกหมากค่ะ เครืออัมพรมค่ะ เป็นลายถี่ๆ มีหน้านางค่ะ เครืออัมพรมก็จะเห็นไหมคะ เห็นเป็นขาวๆ ขาวๆ แต้มๆ แต้มๆ ทีละเส้น ทีละเส้นนะคะ อันนี้เป็นลายดอกมะลิค่ะ แล้วก็มีเจียนะคะ เครืออัมพรมเหมือนกันค่ะพี่ๆ น่าจะออกเป็นม่วงแดงเนาะพี่ๆเนาะ นี้เป็นลายหลอดไฟค่ะ เครืออัมพรมเหมือนกันค่ะ เชิงสวยนะคะเนี่ย ลายหลอดไฟแล้วก็ทอ ทอโคมด้วยสีเหลืองค่ะ มีเจือยด้วยค่ะ เชิงบนกับเชิงล่าง หน้าผ้ามาตรฐานอยู่แล้วนะคะ หนึ่งคูณสองเมตรค่ะ ท้องผ้าจะเป็นออกสีน้ำเงินเนาะพี่เนาะ นี่เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เป็นทอสามตะกอค่ะ ผืนนี้ผืนเดียวไหมบ้านพุ่งยืนกับผืนแรกที่โชว์ก่อนหน้านี้นะคะ พุ่งยืนแท้ลายนางสนมค่ะ อันนี้ ชอบ ไหมบ้านพุ่งยืนผืนนี้ไหมคะพี่ๆ ถ้าชอบก็ คุยกับแจ็คได้นะคะพี่ๆ เดี๋ยวถามน้องเขาให้ว่าแต่แต่ละผืนแต่ละราคาเขาจะเป็นยังไงค่ะ นะคะ ลายนางสนมนี่สีสดใสดีนะคะ
ทอขั้นแนวขนานเป็นแบบตัว เอช เนาะพี่ๆ คลิปจบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆจ๋า